สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Doors นั่นเองนะครับ Door ที่แปลว่าประตูนั่นแหละครับ ก็เกมนี้นะครับเป็นเกมที่ดังนะครับแต่ตอนนี้นะในเกม Roblox นะครับเป็นแบบที่ดังมากเนาะเราก็วันนี้นะครับเรามาพบกับกัน เอ็กซ์ ดี หนึ่งสี่ห้า นะครับ เป็นเพื่อนผมเองนะ ถ้าใครจำได้น่าจะรู้นะครับ จริงๆเนี่ยผมจะต้องโทรคุยกับเขานะแต่ว่าสายหลุดนะครับ เดี๋ยวต้องขออนุญาตไปเปิดสายกันก่อนนะครับ จะได้คุยกันได้ ก็ตอนนี้นะครับเราอยู่กับเพื่อนเราเลยนะครับ ซึ่งเออมันมีปัญหานะครับ ทางการคุยกันนะต้องคุยกันทางไลน์นะครับ แต่ว่ามันหลุดบ่อยมากนะครับท่านผู้ชมนะครับขออนุญาตลดเสียงลงนะครับ เออตอนนี้นะครับเราอยู่กันในลิฟต์นะครับ โอ้เฮ้ยประตูเปิดแล้ว หลอนอยู่นะครับเนี่ย เสียงบรรยากาศนี่คือหลอนมากท่านผู้ชม ผมก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์ด้วยสิ ตามเพื่อนไปแล้วกัน อ๋อ อันนี้คือกุญแจนะครับในการไขใช่ไหม เราต้องไขประตูด้วยนะครับ นี่ไขประตูเลย เออเปิดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวบรรยากาศมันน่ากลัวมากเลยท่านผู้ชม เฮ้ยดีนะที่มาเล่นกับเพื่อนไม่ได้มาเล่นคนเดียวนะครับ โอเคเราเดินต่อเรื่อยๆนะครับ โอเคห้องที่ห้า เพื่อนผมมีประสบการณ์ เฮ้ยมันมีจดหมายให้ด้วยท่านผู้ชม เออ เราต้องค้นหากุญแจใช่หรือไม่เนี่ย เฮ้ยตรงนี้ก็มีอ๋อไม่มีนี่นึกว่ามีซะอีก มาดูกันนะครับว่าคลิปนี้จะถึงห้องที่หนึ่งร้อยหรือเปล่านะครับ เออเพื่อนผมเดินนะครับ ดูแต่งตัวอย่างเท่เลยเพื่อนผม เนี่ยเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมจะหยิบชากาแฟนี่ยังไงเลยเนี่ยฮะโอ้ผมต้องหยิบมันยังไงอะเอาเพื่อนผมหายเขาเข้าไปในห้องนี้เหรอ อ๋อนี่ไง อ๋อมันสามารถหลบหลบอยู่ใต้เตียงได้นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเหรอเกิดอะไรขึ้นมันมันแต่มันน่ากลัวอย่างนี้เนี่ย เฮ้ยรอด้ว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 ยอย่าอย่าอย่ากลัวแล้วเนี่ยเฮ้ยอย่าสร้างบรรยากาศให้หลอนดิ เฮ้ยเฮ้ยอย่าหนีไปนี่เขายังอยู่ในเซิร์ฟอีกไหมเนี่ยก็ยังอยู่นะแต่อยู่ห้องไหนแล้วเนี่ย โอ้นึกว่าหายไปไหนซะละเจอกุญแจยังคะเนี่ย เออ น่าจะยังไม่เจอนะครับ ลองค้นหาห้องนี้ดู คือมันหายากนะเนี่ยกุญแจเนี่ย ผมลองค้นหาแถวๆนี้แล้วกัน เอ๊ะนี่อะไรเนี่ย มันเหมือนเป็นเครื่องพิมพ์นะครับ เครื่องพิมพ์สมัยก่อนเนาะ อันนี้มีดวงตาให้เราดูได้ คือ D S A C อะไรไม่รู้ สามารถไปห้องนี้ได้แล้วนะครับ เออ ต้องทำอะไรต่อ ต้องเดินไปต่อใช่ไหมเฮ้ยแอบทำไมแอบทำไมแอบด้วยแอบด้วยแอบอีกอันหนึ่งแอบอีกอันหนึ่งเฮ้ยเหมือนมีอะไรเฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอานะไม่เอานะผมขนลุกเลยมันน่ากลัวโอ้ยขนลุกแล้วคือในชีวิตจริงตอนเนี้ยผมขนลุกเลยนะหลายๆคนอาจจะคิดว่าผมไม่เห็นน่ากลัวเลยแต่มันก็แล้วแต่คนด้วยนะครับไปไปไปผมจะอยู่ชิดๆเพื่อนผมไว้มันน่ากลัวจริงๆนะเนี่ยห้องที่สิบสามเมื่อกี้เหมือนเราจะปลดล็อกเลยนะครับเหมือนเราเจอตัวอะไรแล้วมันก็ปลดล็อกเหมือนเป็น achievement นะครับห้องต่อไปนะครับอันนี้มีเตาผิงไฟด้วยห้องต่อไปทำไมห้องนี้ไฟกระพริบแล้วเนี่ยเพื่อนแอบอย่างนี้แสดงว่ามันต้องมีอะไรแน่ให้ฉันแอบด้วยสิว่าเฮ้ยโธ่ตกใจหมดเลยเกิดอะไรขึ้นแล้วเพื่อนผมหายไปไหนไม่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 อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วแล้วเพื่อนผมหายไปไหนอ้าวเฮ้ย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 นั่นไงเพื่อนผมตายแล้วนี่อ้าวไม่นะเราตายอย่างนี้ไม่ได้ดิ loading นะครับโอ้เราเริ่มมีประสบการณ์แล้วครับผมจะเก็บประสบการณ์ต่อไปเอามาแล้วนะครับเรามาอยู่กับเพื่อนเราเลยนะครับคุณกัน เอ็กซ์ ดี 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 หนึ่งสี่ห้านะครับโอเคเราไปเล่นกันอีกรอบนึงนะครับไปไปกันเลยนะครับผมรอบต่อไปนะครับรอบนี้เราเก็บประสบการณ์ได้นะครับเออมันก็หลอนพอสมควรนะท่านผู้ชมผมยังไม่ค่อยมีประสบการณ์เท่าไหร่นะอันนั้นเป็นการเล่นครั้งแรกของผมเลยนะท่านผู้ชมเออก็ต้องเล่นกันไปเรื่อยๆนะแต่ผมได้ไปเจอนะครับดราม่าเกี่ยวกับเกมนี้ค่อนข้างเยอะแยะเลยนะท่านผู้ชมด้านบนเราขึ้นมาแล้วตรงนี้ห้องที่ห้านะครับเราก็เลี้ยวเข้ามานะครับอันนี้เป็นจดหมายใช่ไหมเราไม่สนใจเราไปห้องที่หกเลยเดินต่อนะครับผมนำเพื่อนละอันนี้ไม่ค่อยคุ้นชินเลยนะท่านผู้ชมห้องเนี่ยเออมันมืดอย่างนี้ผมรอเพื่อนดีกว่าสวัสดีนายโอเคจริงๆแล้วเขาไม่ได้ชื่ออย่างนี้นะครับแต่ชื่อชีวิตจริงนะครับเขาชื่อว่ากันนะครับคือประตูล็อกอยู่นะครับมันล็อกด้วยแผ่นไม้เราเราต้องหาค้อนแน่เลยท่านผู้ชมเราช่วยกันหาของนะครับเผื่อมีอะไรเอามาช่วยไขได้นะครับไม่เจอนะท่านผู้ชมลองไปค้นหาอีกห้องนึงละกันเนี่ยห้องนี้หวังว่าเราจะเจอในเร็วๆนี้นะครับจะได้ไปจากที่นี่ไวๆจะได้ออกจากที่พิศวงแห่งนี้นะครับ อยู่ในตู้นี้ก็ไม่ใช่นะ ห้องนี้ล่ะ ห้องนี้ไม่แน่ใจค้นยัง น่าจะค้นแล้วนะครับเนี่ย ดูแล้ว ก็ไม่น่าจะมีนะครับ อ๋อ นี่ไงเขาปลดล็อกแล้วนี่ เพิ่งเห็นโถ ไอเราก็นั่งนึกอยู่ตั้งนานนะครับ เจอหรือยัง เออ อันนี้คือ เปิดปิด เปิดปิด เปิดปิดนะครับ
ก็เป็นยังไงกันบ้างกับคลิปนี้นะครับ คือเมื่อกี้นะครับที่เห็นไปเนี่ยคลิปอาจจะตัดไปนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมได้เจอสัตว์ประหลาดอีกตัวหนึ่งนะ คือมันจะมีหลายๆตา แต่ว่าผมไม่ได้กดอัดเอาไว้นะครับ ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มารับชมคลิปนี้นะครับ ก็ก่อนจะจากกันไปนะครับ อย่าลืมนะครับลงไปด้านล่างนะครับ แล้วก็ไปกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด subscribe ในนี่ดีเลยนะครับ หรือว่าถ้ากดกระดิ่งไปด้วยนะครับ จะยิ่งดีเข้าไปอีกนะ แต่ว่าที่ดีที่สุดนะครับคือการกดแชร์ให้คนอื่นได้เห็นคลิปนี้นะครับ โอเคครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย